สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานสี่วัดหนึ่งวังวันที่หก หมายถึงงานเขาจัดมาหกวันแล้วนะ วันเนี้ย ฝนตก เรามาดูกันว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของบนแคร่ เขาต้องทำกันยังไง วันนี้ช่วงสี่ถึงห้าโมงเย็นน่ะฝนกระหน่ำลงมานะแต่ไม่มาก แต่ทีเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาต้องจัดร้านตามธีมงานของแต่ละวัดแต่ละวังแต่ละที่ที่ธีมงานของเขาเนี่ยกำหนดไว้ งานที่วัด ราชบูรณะเนี่ยเขาก็มีแคร่อย่างเนี้ยและทีเนี้ยฝนตกมันต้องทำยังไง ก็มาดูกันนะครับ บางร้านก็เอาผ้าคลุมไว้เลยทั้งหมด แล้วตัวก็ไปหลบที่อื่น ส่วนบางร้านก็เอาผ้าขึงไว้ข้างบน แล้วก็หลบอยู่ใต้ผ้าแบบนี้แหละ ส่วนบางร้านที่เขามีเต็นท์หรือเขามีร่ม ก็เอามากางเอามาเพื่อจะกันฝนนะนะ แต่ทีมงานเนี่ยเขาห้ามมีร่ม ห้ามมีเต็นท์หลายๆคนก็ไม่ได้เอามาหรอก ถามว่ามีไหมมี แต่ทีนี้ทีมงานเขาห้ามเอามากาง ก็เลยเปียกมาลอกมาแลกกันไปตามๆ ทีเนี้ยสินค้าบางชนิดเนี่ยมันโดนฝนได้ มันก็ไม่เป็นไร แต่สินค้าบางชนิด มันโดนฝนไม่ได้ มันเปียกน้ำไม่ได้ เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเลยนะ เพื่อจะหลบฝนสินค้าอย่างเดียวนะ แต่ตัวคนขายนะมันลอกมาแลกกันไปตามๆกัน ตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งฝนตกไม่เยอะนะครับ แต่ตกแล้วก็เปียก ตกมาสักสองถึงสามละลอก พอประมาณสักทุ่มกว่าๆก็หยุดตก แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็เอาร่มออก หรือบางคนก็กางค้างไว้เลย แล้วส่วนลูกค้าต่างๆที่เขาเดินมาเนี่ย ก็จะมีมาเย็นๆหน่อยนะ ก็ค่อยๆทยอยเข้ามา แต่ก็ไม่ได้มากนัก เพราะอะไร เพราะว่าฝนตกตอนช่วงที่ลูกค้ากำลังจะมาเดินนั่นแหละ สงสารพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะ แต่เราก็ยังคงยึดในธีมของงานเขาอยู่นะครับ แต่งชุดไทยขายบนแคร่แบบนี้ ก็ต้องมีการอนุโลมกันบ้างนะ เพราะว่าฝนตกสินค้าบางอย่าง โดนฝนไม่ได้ ก็ต้องขออภัยผู้จัดงานมาณที่นี้ด้วย ส่วนละออฟาร์ม มีเต็นท์แล้วก็อยู่ในเนี้ย ปลอดภัยดีนะครับ ขายของพอจะได้ แต่ก็ไม่ได้มากนะ มาอุดหนุนกันได้นะ ละออฟาร์ม